มาเบิ่งนาเด้อครับมื้อนี้ นาเพิ่นดอกครับบ่แม่นนาผม มาย่างเบิ่งไปซั้นล่ะ โอ้ ไร่นี้ไร่ใหญ่ครับ หว่านข้าวแล้วแต่ข้าวมันบ่เกิด อันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นมาสาม มาก่นแล้วก็สามใหม่ โอ้ บ่แม่นน้อยน้อยเดะครับนี่ ว่าแม่นดำใหม่เบิดไร่เลย ป๊าด ผู้เฒ่าหยังมาดู๋แท้เนาะบาดนี้ พู้นครับ บ่แม่นไกลไกลเดะครับ ว่าแม่นเบิดไร่แหม โอ้ ก่นแล้วมาดำใหม่แล้วว่าซั้น เฮ็ดอันนี้สองเฒ่า โอ้ มาเด้อครับ ผู้ใดอยากเป็นเขย นี่เรือนนี่ก็มาโลดเด้อ นี่นาหลายหลายนี่หกสิบไร่หนึ่งดอก มาดำเอาเด้อครับ นาไผก็เลย คักหลายคักหลาย โอ้ ปวดเอวแท้แท้ละแบบนี้